เป็นไงบ้างพอกินแล้วชอบอะไรมากที่สุด
เราเหรอเราชอบไอ้เนี่ยที่มันเป็น น่ากินปะ มีพริกนี่ มีพริกเขา
อืม
คือแต่ละร้านอยู่เมืองอุบลอ่ะ เส้นเขาก็จะแบบมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะ
ข้าวจี่หมูทอด
นะ
เออมันจะ
ข้าวจี่แต่นี่คือมันคือวาฟเฟิลนะท่านผู้ชมดูดิ
เออข้าวจี่ ถ้าเป็น
มันไม่ใช่ข้าวจี่นะ
ของอุบลเนาะเขาก็จะเป็นก้อนๆเป็นลักษณะแต่ร้านนี้
เออ เออ เพราะว่าบางร้านจะเป็นเส้นแบบคล้ายๆกับเส้นราเมงเลยแก ราเมงที่เรากินอ่ะแต่อันนี้จะเป็นเส้นแบบเหมือน เส้น angel hair เส้นแบบอย่างนั้นเลยเส้นเล็กๆแบบนิ่มๆเลยอ่ะ มันก็อร่อย กินแล้วนะ มีพริกนี่ มีพริกเขา
อืม หมูกับอะไร
ก็มีอันนี้เป็นรวมมิตร สั่งรวมมิตรไปมันก็จะมีเป็นหมูเด้งนะ
อืม
อันนี้เป็นหมูเด้งนะ หมูเด้ง อันนี้เป็นกระดูกหมู อันนี้เป็นกระดูกหมูแล้วก็ หมูยอ นี่หมูยออย่างนี้ หอมเจียวสุดยอดแล้วก็นี้ใส่ไข่ออนเซ็น
อืม อุ้ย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 
จะหลุด
ร้านนี้มันจะเด่นกว่าร้านอื่นยังไง
ร้านอื่นเอ้ยร้านนี้จะเป็นแบบว่าคือน้ำซุปอ่ะฉันว่ามันน้ำซุปกลมกล่อมเว้ย
อืม
น้ำซุปมันจะแบบ คือไม่ต้องปรุงแก
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันฉันว่าแบบถ้าคนชอบเหมือนติดหวานนิดๆนะเว้ย
อืม
ฉันว่าร้านเนี้ยโอเคไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลย ถ้าชอบเผ็ดค่อยใส่พริกเข้าไป
ใช่ถ้าชอบเผ็ดอ่ะ
ของนาน่านะจะใส่พริกนิดนึง ใส่พริกอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพริก เผาใช่ไหม
อืม
เออพริกเผาอย่างเงี้ยก็คือเขาจะทำใหม่ๆเลยนะ ทำใหม่วันต่อวันอย่างเงี้ยก็ใส่ไปนิดนึงอย่างเงี้ย ใส่ไปคือไม่ได้เป็นคนที่กินเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไร
แบบดูเส้นเนี่ย เป็นไง นะ กิน เส้นนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มแบบ คือแต่ละร้านอยู่เมืองอุบลอะ เส้นเขาก็จะแบบมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางร้านจะเป็นเส้นแบบคล้ายๆกับเส้นราเมงเลยแก ราเมงที่เรากินอะแต่อันนี้จะเป็นเส้นแบบเหมือน เส้น angel hair อะเส้นแบบอย่างนั้นเลยเส้นเล็กๆแบบนิ่มๆเลยอะ มันก็อร่อย คือเราบอกเลยนะว่า
ไม่ต้องปรุงน้ำซุปเลยน้ำซุปอร่อยมาก
มาแล้วคุณผู้ชมก๋วยจั๊บมาดูกัน มาดู นี่อันนี้เป็นเราสั่งพิเศษนะเป็นตีนไก่ เป็นกระดูกหมูแล้วก็เป็นหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ร้านนี้เขาจะมีเส้นธรรมดานี่เป็นเส้นเล็กแล้วก็มีเส้นซอยด้วยนะ ถ้าบางคนเขาจะกินเส้นซอยแต่พอดีเราสั่งเส้นเล็กไป แล้วก็มีอีกอันนึงที่เด็ดๆเลยก็คือเป็นนี่เลยคุณผู้ชม อันนี้เรียกว่ากากหมูเจียวแต่เป็นแบบเผ็ดนะที่ร้านแม่ราตรีเขาจะเป็นแบบเผ็ดซึ่งแบบก็อร่อยคือเราอ่ะชอบใส่
ใส่ไปทั้งแบบนี้เลยอ่ะใส่ไปเกือบหมดอ่ะหมดถ้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันจะมีรสเผ็ดๆนะ
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ก็เปิดตี 4ก็เปิดแล้วแต่
อื ม
เที่ยงครึ่งก็ปิดแล้ว
อ๋อค่ะ
มันหมดเนาะ
เนาะ
เช้า
เราถ้าอยากมากินจริงๆเราก็ต้องมาเช้าๆอ่ะเนาะ คุณผู้ชมนอกจาก มีก๋วยจั๊บอร่อยแล้วนะจะบอกว่ามีของกินอร่อยอีกก็คือเป็นไข่กระทะเห็นเปล่าแล้วก็มีเป็นขนมปังยวนใช่ไหมเขาเรียก อร่อยเหมือนกันร้านเนี้ยคือ
คือจะได้มากินหลายๆอย่างเนาะ
เป็นไงล่ะเอื้องแนะนำร้านนี้มาแล้วแบบว่าเฮ้ยมีอะไรน่ากินบ้างเหรอ
เออ มาร้านอาหารเวียดนามก็ต้องแหนมเนืองก่อนเนาะอ่า
อ๋อไหนมีอะไร
นี่ไงนี่ไงเขาจะมีแหนมเนืองปลากายแล้วก็แหนมเนืองหมู
เออว่ะ เข้าท่า
อืม
ลองแบบหมูก่อนเนาะดีไหม
เออแต่ฉันว่าหมูน่ากินมากเลยอ่ะเออมี
เนี่ยเขาก็จะมีตามรูปเลยนะตอนเอาเข้ามาเสิร์ฟก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆเออ
อืมอืม น่ากินผักเยอะด้วยเอาอันนี้ชุดหนึ่งเนาะ
เออเอา
ไหนแล้วมีอะไรอีก
ตัวนี้
เนี่ยจะกินขนมเบื้องเนี่ย
คิดว่าน่าอร่อย อืมขนม
เออเอา
น่ากินดี
เบื้องเหรอ
นมขนมเบื้องเออ
อ๋อเออ
ไส้ก็จะห่อแป้งแบบกรอบ
เออว่ะ อืมงั้นเอาขนมเบื้องเฮ้ยมีแบบใส่หมูสับใส่เห็ดใส่กุ้งด้วย
ๆอืม
อือหือต้องลองต้องลองเอาอันนี้แหละ
อันนี้ก็น่ากินนะเป็นขนมถ้วยอารมณ์มันไม่ใช่ของหวานนะเว้ยมันเป็นของคาวข้างหน้ามันก็จะเป็น
อ๋อเอ้ยฉันไม่เคยกินเลย อ๋อ
ใส่ไส้หมูหมูยออะไรแบบนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงอืม
เออ เออเออเฮ้ยไม่เคยไม่เคย เอออันนี้ก็ลองน่าลองเหมือนกันอืมอืมอืม
อืมอืม เออเนี่ยตัวนี้เนาะ
เออเอออ่ะ
โอเค
เฮ้ยเรื่องอาหารมาแล้วอ่ะ
อาจจะลองตัวไหนก่อนอันนี้ขนมถ้วยก่อนเนาะ
อันนี้ กินไงวะเนี่ย
อ่ะ บีบมะนาวก่อนใส่ลงในน้ำจิ้มแล้วแต่เนาะว่าเราชอบ
เอาใส่ในน้ำจิ้มเลยก็ได้ เราจะได้แบบได้รสชาติ อันนี้มันจะออกมาเป็นหวานๆก่อน บีบมะนาวบีบมะนาวมันก็จะตัดความเป็นเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อมันจะหวานๆใช่ไหม
เออหวานๆเปรี้ยว
เออ นะ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ๆก็แล้วแต่แล้วแต่เออ
ก็แล้วแต่อ่ะคนชอบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่า
เออเออ
แล้วก็เราก็ใส่อย่างนี้ใช่ปะ
น้ำจิ้มได้เลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดู น่ากินปะ อืม เขาใส่น้ำจิ้มเนาะ นี่ใส่น้ำจิ้ม แล้วเราจะลองเราก็ตักกิน
เออ
น่ากินเปล่า กินนะ ต่อไปนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าขนมเบื้องยวน มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นแป้งกรอบๆนะเป็นแบบแป้งอย่างเงี้ยข้างในมันจะเป็น นี้นะคะ เนี่ยเห็นปะ เป็นไส้แบบเป็นเห็ดแล้วก็เป็นพวกแบบ
ถั่วงอกกุ้งแห้งอะไรเงี้ยคืออร่อยแป้งมันจะกรอบๆนิดนึงไม่กรอบนิดนึงอะกรอบเยอะ
เป็นแป้งกรอบแล้วก็มีไส้ข้างใน
เออมันจะเป็นใช่มันจะเป็นไส้แบบคือเป็นคนชอบกินพวกเห็ดอันนี้อยู่แล้วอะก็แบบเออ
เออ
happy มากกับการกินเห็ดแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มนะคะ จิ้มอย่างนี้เขาใส่ไปอย่างเงี้ยนะ ใส่ไป นี่ ของไปก็จะใส่น้ำจิ้มแค่นี้พอไม่ได้แบบกินใส่เยอะอะไรเงี้ยอ่ะ น่ากินเปล่า อันนี้
อันนี้โดนแล้วนะ
เป็นไงบ้างไอ้หนมเบื้องเมื่อคืน
เฮ้ยอร่อยมากคือเป็นคนชอบกินเห็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยเลยแล้วต่อไปเมนูเป็นอะไรมั่ง
เออ อืมอืม อันนี้น่าจะเป็นข้าวจี่หมูทอดเออมันก็จะ
ฮะ ข้าวจี่แต่นี่คือมันคือวอฟเฟิลนะท่านผู้ชมดูดิ
เออข้าวจี่ ถ้าเป็น
มันไม่ใช่ข้าวจี่นะ
ของอุบลเนาะเขาก็จะเป็นก้อนๆเป็นลักษณะแต่ร้านนี้เขาเอามาทำเหมือนวาฟเฟิล
เออ เออ อืม
ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือ
อ๋อเราก็กินแบบว่าเหมือนแทนข้าวจี่ไปเลย
ใช่ ก็หมูทอดไง
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นหมูทอดนี่แหละแล้วเราก็กิน
กับข้าวจี่
กับข้าวจี่
แต่เป็นรูปตรงนี้
มันจะเป็นแบบแป้งจืดๆหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดู
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว นี่ ไง กินแล้วนะ อืม อร่อยมากเลยต่อไปนะมีอะไร
อันนี้แหนมเนือง
อืม
อันนี้เป็นแผ่นก่อนเอาแผ่นลองแผ่นก่อน
อ๋อ เฮ้ยแบบแผ่นยาวๆเนอะใช
ที่ร้านนี้จะไม่เหมือนที่อื่นก็คือแผ่น่ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำ
อ๋อ
โอเค
นี่เราก็
เอาใส่จานก่อนก็ได้แล้วก็เลือกผัก
อืม
แล้วแต่เลยว่าชอบผักตัวไหน
อ๋อ เราเอาผักอันนี้เราชอบกินผักนี้นะ
เออ
กินผักนี้แล้วก็ สะระแหน่อะไรนะใส่นิดนึง
อืม อืม
แล้วก็เอาผักอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นมะม่วง
อันมีมะม่วงเออ
ใส่มะม่วง
มีแตงกวา
เอาแตงกวา
มีกล้วย มีกระเทียม อันนี้เป็นพริก
คุณผู้ชมชอบใส่อันไหนก็ใส่เลยนะคือแบบว่าอันนี้เป็น
อันนี้มีพริกย่างด้วย อืม
ก็นะเดี๋ยวเราเอาอันนี้
เฮ้ยไม้ก็เก๋มากเลยนะคือมันเป็น
เขาใช้
ตะไคร้
อืมใช่ตะไคร้
เออใช่เป็นแบบเอามาพันนี้แล้วก็ลอง
มาพัน
หอมนิดนึง ดู ลองดู ว่าร้านอากาเว่เป็นยังไงน้ำจิ้มอันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคุณผู้ชมเห็นเปล่า
เรา
น้ำจิ้มอันเนี้ย
เราจะพันแล้วใส่หรือว่าใส่น้ำจิ้มแล้วค่อยพันก็แล้วแต่
เราใส่อย่างนี้ดีกว่านะเอาเทียบคือแล้วแต่
อืมเอาถนัด เออแล้วแต่เอาถนัดเลย
นะ แล้วก็แบบพันใช่ปะ พันอย่างนี้คุณผู้ชมคือแล้วแต่เราชอบผักอะไรเราก็ใส่ไปเลย นาน่าจะชอบผักอะไรนี้เขาเรียกผักสลัดใช่ไหมเนี่ยก็ขอ แล้วก็กิน นี่แหละ
ลองกินนะ
อ่า
อืม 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 คือมันต้องใส่ผักหลายๆอันจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าใส่แบบเหมือนใส่แบบ
อ่าเหมือน
อย่างสองอย่างมันก็ไม่เข้า
เหมือนแต่ละ ผักแต่ละอย่างมันก็จะมีรสชาติของมันเองเออ
อืม จริงจริงจริงมันต้องแบบ พอมันรวมๆกันอ่ะคุณผู้ชม คือมันเข้ากันจริงๆนะ ต้องลองอ่ะเออแล้วน้ำจิ้มจะบอกว่าน้ำจิ้มก็อร่อยมากๆแบบ มันพอดีอ่ะมันนัวๆบอกไม่ถูกเนาะ
อืม เออเป็นไงมั่งพอกินแล้วชอบอะไรมากที่สุด
อืม เราเหรอเราชอบไอเนี่ยที่มันเป็นวาฟเฟิลแล้วมันเป็นอะไรนะเป็นหมูเขาเรียกอะไรนะ
อืม อ๋อ ข้าวจี่หมูพวงเออ
เออเพราะว่าแบบน้ำจิ้มแบบเด็ดมากอร่อยมากแล้วก็อีกอันหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งเลยก็คือแหนมเนืองเลย
อ่า โอเค
แหนมเนืองอร่อยจริงๆคือแบบตอนแรกอะเราพูดจริงนะเราก็เป็นคนไม่
ใช่
คือเฮ้ยมันจะใส่ผักหลายๆอย่างมันจะอร่อยเหรอวะเฮ้ยแต่แบบพอเราใส่ทุกๆอย่างอะ
อ่า อ่าฮะ
อร่อยจริงๆแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็อร่อยเด็ดจริงๆแนะนำเลยนะคุณผู้ชมแล้วคือร้านนี้เขาจะเปิดเขาหยุดวันจันทร์นะแล้วก็เปิด
อืม
11 โมงถึง 2 ทุ่มนะมากินได้เลย อร่อยจริงๆแนะนำ ครัวไส้ง่อนครัวไส้ง่อนนะ
หัวไส้งอน
เนี่ยเขาก็จะดังเป็นขนมปังปาเท แล้วก็จะมีเราสั่งมาสองอย่างก็คือเป็นอันนี้จะเป็นใส่ มีไข่ด้วยเป็นไข่ดาวนะเห็นเปล่าอ่ะ อันเนี้ยเป็นแบบไส้เป็นมีไข่ด้วยอะไรเงี้ย
มีไข่มีผักมีกุนเชียงมีหมูยออันนี้ก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ไม่ใส่ไข่แค่นั้นเนี่ย แล้วแต่เลยว่าเราจะสั่งแบบไหน นาน่าจะกินให้ดูเลยนะเนี่ยอันนี้กินไส้ไข่ดีกว่า กินไส้ไข่นะเนี่ยเป็นไง เห็นเปล่า กินไข่ กินเห็นนะ ขอโทษนะคะ
อีกร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะจะมีอาหารเวียดนามร้านหนึ่งชื่ออาหารเวียดนามวราพรอร่อยเหมือนกันแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแต่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ร้านอ่ะจะเป็น outdoor ก็ที่สั่งมาวันนี้นะคะก็จะมีเป็น ขนมถ้วยหมู ไม่ใช่ขนมถ้วยที่เราเคยกินนะมันจะเป็นขนมถ้วยแบบขนมถ้วยเวียดนามน่ะ แล้วก็มีอันนี้นาน่าชอบ เมี่ยงสด แล้วก็ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดอันนี้ก็อร่อย เวลาเขากินเขาก็ส่วนใหญ่เนาะก็กินกับผักนี่แหละหลายๆอย่างแล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน่าจะคล้ายๆกันนะแต่เขาให้มา2ถ้วย น้ำจิ้มก็อร่อยหวานๆใส่เป็นน้ำจิ้มถั่วน่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองกินให้ดู อร่อยแค่ไหนลองกินให้ดูนะ
อันนี้เมี่ยงก่อนนะเนี่ย ของโปรด อร่อย
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ EP แรกของนาน่าเหล่าซือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นาน่าเหล่าซือด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย